สวัสดีครับ ผมมดบอนไซบ้านมดนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการแก้ไขไม้ที่ตำแหน่งกิ่ง มีตาแต่ไม่แตกแล้วก็ขึ้นไม่ตรง
ขึ้นไม่ตรง อ๋อ ครับ ต้นอะไรครับ
เป็นต้นเฟื่องฟ้าครับตรุษจีนครับ
เฟื่องฟ้าตรุษจีนเป็นไงครับซึ่งเรียกเฟื่องฟ้าตรุษจีน
ครับผม ก็คือตาเขาจะถี่ครับ ใบข้อตาก็จะชิดครับ แล้วก็ใบเขาจะเล็กๆสวยงาม
ใบเล็กได้เวลาสร้างงานอย่างนี้
ครับผม ใช่ครับ
อันนี้ต้นสูงประมาณ1 เมตรขึ้นนะ
ครับผม
ประมาณ1 เมตรนะครับเป็นไงครับจุดเด่นของไม้ต้นนี้
ครับผม จุดเด่นของต้นนี้ก็มีลำต้นที่เก่าแก่ครับ แล้วก็มีฐานโคนที่สวยงาม
โคนสวยงาม
ครับผม แล้วก็จังหวะกิ่งสวยงาม แขนงกิ่งเขาเยอะดีครับ
สร้างรายละเอียดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับรายละเอียดครับ
ได้หมดแล้ว
ได้หมดแล้วเหลือทำยอด
ทีนี้พอสร้างกิ่ง1กิ่ง2กิ่งหลัง3มา4หน้า5หน้า
ครับผม
นะครับขึ้นมาแล้วมันมีปัญหาไงครับคุณมดครับ
ก็คือตำแหน่งตรงนี้เขาโล่งๆอยู่ครับเขาไม่แตก
อ๋อไม่แตกตรงนี้มันว่าง
เขา ใช่ครับจะทำกิ่งนี้กิ่งหนึ่งมันมีตาแต่เขาไม่แตก
ก็เลยแก้ปัญหา
แก้ปัญหาโดยการเจาะกิ่งเนี่ยครับ
เจาะกิ่ง
แล้วก็เอากิ่งอื่นที่สมบูรณ์
อ๋อกิ่งอื่นใช้ปลายโน้มกลับมา
ใช่ครับต้องเอากิ่งที่สมบูรณ์ด้วยนะครับ อาจารย์ที่เขาแบบพุ่งงามดีๆอะครับ
ต้อง อ๋อที่มันพุ่งงามไม่ดีเจาะ
ครับ เจาะแล้วร้อยมาครับ
สว่านธรรมดานี่นะ
สว่านธรรมดาเนี่ยครับ
แล้วเวลาเจาะเข้าไปมันไม่พรุนไม่แตก
ไม่ครับ ต้องค่อยๆเอาดอกเล็ก แล้วก็ไล่ไปใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วเวลาเราเจาะร้อยมาเราก็ต้องดูนะครับ ว่าเราจะต้องใช้ตาอันไหนทำแขนงเขาต่อ
อ๋อเข้าใจแล้วแขนงหน้าแขนงหลังนี่
ใช่เราต้องกำหนดไว้เลยครับ
ต้องกำหนด โอ
แล้วต้อนเอาร้อยเข้ามาเนี่ยต้องระวังนะครับ อย่าถ้าเจาะรูเล็กอะ แล้วช่วงเราร้อยอะเราอาจจะทำให้ตาเขาบอดได้
โอ้เข้าใจแล้วค
ค่รับ
อยๆเข้า
ใช่ครับต้องค่อยๆเข้าครับ
เพราะว่าถ้าตาที่กำหนดไว้ตรงนี้
ถ้าไป
มันบอด
บอดก็
ก็จบเลยไม่มีความหมาย
ใช้อะไรไม่ได้ ใช่ครับ แล้วก็เนี่ยครับเอาซิลิโคนหรือว่ายาทาแผลก็ได้ครับ ทาอุดรูหน่อยเพื่อไม่ให้น้ำมาเข้าไปขังในนี้ครับ
ครับผมแล้วข้างในต้องปาดต้องฝานเปลือกไหมไม่ต้องเลย
ไม่ต้องเลยครับ ไม่ต้องเลย
นะครับในลักษณะนี้คือการแก้ปัญหาที่ทางของกิ่ง
ใช่ครับ
มันไม่มีตรงนี้
ใช่ครับ
ตาไม่มีแตกเลย
ครับผม
ก็เลยต้องทำตัวนี้
ใช่ครับ
โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูครับผลที่เคยทำแล้ว
เนี่ยครับ อย่างกิ่งเนี้ยทำมานานแล้วครับ จนเขาติดแล้วครับ จากกิ่งนี้ร้อยร้อยมานี่
ครับ
ตอนนี้เขาติดแล้วครับ เห็นไหมครับ ข้างหน้าเขาตรงที่เราจะใช้อ่ะ
โอ้ โอ
เขาเวลาเขาติดสมบูรณ์แล้วเขาจะใหญ่กว่าข้างหลังอีกครับ
้ โอ้โหนี่ไฟสว่าน
สว่านเจาะเนี่ยครับ
ตามที่อธิบายมาแล้ว
ใช่ครับ
โอ้สว่านเจาะแล้วทิศทางตาได้ไหมครับ
ได้ครับเนี่ยครับ เนี่ยมี
ทำไมถึงมาเจาะตรงนี้
ก็คือมันมีแขนงไปฝั่งนู้นฝั่งเดียวอยากให้มันมีแขนงชุดหน้านี้อีกชุดหนึ่งอะครับ
อ๋ออยากให้มีแขนงตรงนี้
ครับผม
ก็เลยจะต้องเจาะ
ใช่ครับ
ปกติมีอย่างนี้มันก็ไม่ยอมมีตา
ไม่มีครับ
ไม่มีต้องแก้ปัญหาแบบนี้
ใช่ครับ
โอ้ นะครับนี่แค่สร้างกิ่งรายละเอียดของกิ่ง
ครับผม
เป็นการสร้างรายละเอียดของกิ่ง
ครับ
อันนี้นำไปแก้ปัญหาในกรณีของกิ่งหลักได้ไหม
ได้ครับเจาะต้นเลยได้ครับกิ่งหลักก็
กิ่งหลักก็เจาะต้น
เจาะต้นได้เลยครับ
ไม้ที่นิยมใช้ที่ได้ผลมาคุณมดมีอะไรบ้างครับ
ก็ตอนพวกตระกูลโพไซไกกลางเนี่ยได้หมดเลยครับไม้
โอไซใจกลาง มันได้เลยเนาะ
มีตะโกอย่างเดียวครับที่ทำอย่างนี้ไม่ได้เพราะว่าเนื้อเขามันเป็นผิวแห้งๆอ่ะมันใช่ครับไม่ติดครับ
อ๋อ ผิวแห้ง ครับไม่ติด
ครับ
นอกนั้นเนี่ย
นอกนั้นได้หมดนะครับ
อวบที่ อวบน้ำ
ได้
พืชอวบน้ำ
ใช่ครับได้ครับ
เปลือกหนา
ใช่ครับ
โอเคครับอันนี้เป็นให้ความรู้นะครับอันนี้เรายกเป็นกรณีตัวอย่างขึ้นมาคือเฟื่องฟ้าตุจีน
ครับผม
แล้วอย่างนี้ทำไว้ทำไมครับเนี่ยเกลียวๆเนี่ยค็รับ
ก คือผมอยากให้ตำแหน่งกิ่งเนี้ยเขา ต่ำลงมาหน่อยหนึ่งพอเขาเชิดขึ้นสูงไปแล้วกิ่งเขาใหญ่ไงครับจะเข้าลวดก็
ครับ
มันลวดมันก็กดไม่ลงอะครับ
ครับ
เราก็ขันเกลียวขันชะนอไว้เงี้ยครับแล้วเราค่อยมาบิดวันละหน่อยอะครับให้เขาค่อยๆลงมาแต่อย่าบิดเยอะนะครับหักเลยนะครับ
อ๋อนี่ค่อยๆบิดทุกวัน
ใช่ใช่ครับค่อยๆบิดวันละรอบสองรอบอะแต่ทีละเนี่ยบิดลงมาเรื่อยๆแล้วเขาจะค่อยๆต่ำลงมาครับ
อ๋อขันชะเนาะสลิงเขาเรียกสลิงลงใช่ไหมครับ
ลวดเนี่ยครับขันแบบสลิงอะครับใช่
เนี่ยขันแบบสลิง
ใช่ครับ
อ๋อขันทีละนิด
ใช่ครับ
โอ้โหผมเห็นบาง
เนี่ยค่อยๆขัน
เนาะโอ้ค่อยๆค่อยลงแล้วตัวล่างเหมือนกัน
เหมือนกันครับแล้วก็เนี่ยครับตอนขันให้เอาสายยางอะสายยางออกซิเจนปลาได้ครับใส่ไว้ให้หน่อยอะครับเพื่อกันกิ่งเอาเป็นรอยรอยตอนลวดไปล้างอะครับ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อเห็นแล้วครับนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ได้ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อนี่ใช้อะไรนะ
สายยางออกซิเจนปลาครับสายยางเล็กๆอะครับ
เนี่ย ก่อนที่จะร้อยนะ
ใช่ครับเพราะว่าทำเขากิ่งเขาจะไม่เป็นแผลเลยครับ
นะครับ นะฮะก็ได้ความรู้นะครับหนึ่งเรื่องสองเรื่อง นะครับโอเคชัดเจนนะครับขอบคุณนะครับคุณมดครับคลิปนี้นะคลิปเล็กๆแต่ได้ความรู้นะครับสรุปก็คือถ้าจะเจาะร้อยแบบนี้ใช้กับพืชชนิดไหนบ้างนะครับ
พวกตระกูลไทรไก่โพไม้ที่ยางเยอะๆครับ
ครับผม
ครับ
แต่ตะโกนี่ไม่แนะนำ
ตะโกตะโกไม่แนะนำครับ
นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
When there's
คือ
no more hope is
ของเขาของฝันว่า
เฮ้ยปูหยิบเรื่องเท้าบอส
left in me, I can see what comes my way,
มันซนกัน จริงๆ
สวยนะครับ
and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can surrender.